มาอีกหนึ่งเรื่องคุณอยากรู้ไหมว่าดาราหอยทากเป็นใคร
อยากรู้มาก
ไม่หอยทากเหรอ
ดาราหอยทากเป็นดาราที่มีอภิสิทธิ์ชน
แล้วทำไม
หรอ
มากๆขึ้นเขาคือหอยทากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะอะไร
ต้องเป็นหอยทากด้วยแม่ เอออยากรู้มาก
เออยัง
มันเลิศ
เลยอันเนี้ย
ไงอะยังไงอะ
มันเลิศดิฉันไม่รู้ความหมายมาละ
เออ
อืม
คือดาราเนี่ยนะคุณผู้ชมขาถูกแฉบอกว่าเป็นดาราแก๊งหอยทากเพราะอะไรเพราะว่าคุณขึ้นไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
บนเขาที่ไปไหว้ปู่พญานาคค่ะคุณผู้ชมขาซึ่งเขาก็ฮิตไปกันถูกไหมคุณเคยไปยัง
อืม อ่ะ ถ้ำนาคาเหรอคะ
ถ้ำนาคาคุณเคยไปยัง
ยัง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 
อ่ะตั้งจิตอธิษฐานคุณเคยไปยังคะ
เออตั้งจิตอธิษฐาน
ยังฮะ
ตั้งจิตอธิษฐานเผื่ออาจจะได้ไปนะคะ
เออ เนาะ
นั่นคือมาจากแรงศรัทธาของทุกๆคนที่ขึ้นเขากันไปตั้งใจที่จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งใจที่จะไปขอพรนะกับปู่พญานาค
อืม
ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญมากๆกฎของการขึ้นเขา
ใช่
เขาเป็นอุทยานค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่ต้องห้ามคือห้ามเอาเครื่องรางของขลังไปจำหน่าย
อ่า
ห้ามเอาดอกไม้ธูปเทียนหรืออะไรพวกนี้ไปจุดหรือไปตั้งโต๊ะบูชา
ค่ะ
บนเขาเพราะไม่มีใครเอาของคุณกลับมานะ
อืม
ขยะต่างๆคุณเอาไปทิ้งไว้อยู่ข้างบนนั้นไม่มีใครช่วยดูแลคุณกรุณาเอาไปแต่ตัวและแรงศรัทธาพอแต่กลุ่มดาราแก๊งดาราหอยทากนี้คุณผู้ชมขา
อืม ค่ะ
เขาเอาเครื่องรางเอาเอาในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนเอาเขาเรียกอะไรล่ะผ้าบายสีไหม
อ่า
อืม
เอาบายสีไปเอาของขึ้นไปหวังว่าจะไปบูชาไปตั้งโต๊ะหมู่แหละ
อืม
อืม
วี วี ไอ พี
อ๋
อืม
และสิ่งที่สำคัญมากๆหลายเลยคนก็ถกเถียงกันไปว่าแก๊งดาราหอยทากคนนั้นเป็นใครอ่ะมีบอกใบ้ชื่อมาด้วยนะคุณผู้ชมชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนั้น
อ
อืม
นชตกหรือเปล่าหรือกลมนะคะคนก็มา
อืม
อืม
แบบใบ้กันอย่างนี้เพราะเห็นรูปในอินสตาแกรมของดาราหลายๆคนที่ไปถ้ำนาคาแต่สิ่งที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งคนออกมาแก้ข่าวแล้วว่าไม่ใช่เขานั่นคือคุณกลมนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วกลมคือ
หรือว่าคุณกาละแมร์พัชรศรีนั่นเองค่ะ
อ่ะ
ออกมาเคลียร์ออกมาเปิดใจนะคะในอินสตาแกรมของตัวเองค่ะโพสต์ภาพโพสต์ข้อความเลยค่ะบอกว่าเรียนชี้แจงทุกคนนะคะจากข่าวดาราขึ้นถ้ำนาคาและมีเหตุการณ์ต่างๆขึ้นแม่ขอชี้แจงว่าไม่ใช่แม่นะคะเพราะทุกครั้งที่เดินขึ้นถ้ำนาคาแม่เดินขึ้นไปด้วยความเคารพทั้งสถานที่ไปหาปู่แม่ย่าด้วยศรัทธาไปแบบมือเปล่าไม่เคยตั้งโต๊ะบวงสรวงไม่มีการเปิดเพลงแม่บินถึงสกลสกลนครตอนสายๆนั่งรถไปค่ะเริ่มขึ้นถ้ำประมาณบ่ายโมงไกด์แนะนำให้ทำอะไรรอจุดไหนเราก็ทำตามขั้นตอนเพราะเรารักและเคารพศรัทธาถ้ำนาคามาก
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
ผู้คนมากมายก็มาด้วยศรัทธานั่นคือภาพที่เขาวง
อ่าเขาเห็นมีแบบบายสีไง
มันมีคนวงภาพใช่หลังจากที่คุณกาละแมค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีการโพสต์ข้อความแล้วก็เคลียร์ชัดเจนนะว่าตนเองเนี่ยเคารพและปฏิบัติในสถานที่ที่ตนเองไป
อืม
พี่ไกด์อาสาทุกคนที่ถ้ำนาคาค่ะเป็นลูกหลานปู่นะ
อืม
ชาวบ้านแถวนั้นทำด้วยใจจริงๆเราเป็นคนเมืองไปบ้านเขาเราควรอุดหนุนสินค้าที่ชาวบ้านขายเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้นเป็นการตอบแทนเสียสละของทุกคนที่อนุญาตให้เราไปเยี่ยมบ้านของเขาสิ่งที่สำคัญคนถามว่า
อืม
พี่กาละแมคะเห็นในมือหรือว่าเห็นภาพที่วงวงเนี่ยมันคล้ายกับดอกไม้คล้ายกับพานนะ
อืม
คล้ายๆกับเครื่องรางหรือว่าการบูชาเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
อืม
ค่ะ
คือคุณกาละแมเขาก็บอกชัดเจนเขาก็เขียนชัดเจนนะหมากพลูเนี่ยมีคนบนนั้นเนี่ยเขาใส่เป้ไปแบ่งมาให้ถือเพื่อจบที่ศีรษะตอนไหว้เสร็จ
อืม
อืม
เขาก็เก็บกระทงหมากพลูไปไหว้กันต่อ
ค่ะ
นี่ค่ะคือสิ่งที่สำคัญก็เคลียร์ชัดเจนแต่ล่าสุดอีกหนึ่งคนค่ะออกมาเคลียร์เช่นกันนั่นก็คือคุณแม่ลูกสองอย่างคุณนอชตกหรือคุณเนยโชติกาก็ออกมาเคลียร์ในอินสตาแกรมของตัวเองเช่นกันว่าก็ไม่ใช่เขาเหมือนกัน
อืม
อืม
ไม่ใช่ดาราหอยทากเพราะเขาไปตามระเบียบไปตามกฎของสถานที่นั้นๆที่อนุญาตให้ทำอะไรแล้วก็ทำตามกฎทุกอย่างซึ่ง
ค่ะ
ตนเองก็ไม่ใช่ดาราหอยทากเคลียร์แล้วนะคะ
อืม
กาละแมไม่ใช่นอชตกหรือว่าเนยโชติกาไม่ใช่แล้วใครคือดาราหอยทาก
อืม อืม
ลักษณะของหอยทากค่ะ เชื่องช้าเชื่องช้า
อืม อืม
คืบคลานทีละกระดึบสองกระดึบ
ค่ะ
นั่นแหละคือความหมายของดาราหอยทากคิดกันเอาเองนะคะว่าเป็นใคร
ใครล่ะแม่
ถ้าเป็นตอนนี้ตั้งตั้งคิดว่าเป็นมินนี่ค่ะ
ใครอ่ะ
อืม
มินนี่หอยทากค่ะ
อุตส่าห์เก็บเงียบไว้คนเดียวเลยอ่ะ
มินนี่ดูช้าตรงไหน
โอ้
คะ
มินนี่กำลังเดินหอยทากอยู่ค่ะ
เชื่องช้า
เชื่องช้าเพราะว่าช่วงนี้เอ่อป่วยอยู่เออ
ใช่ อ๋อ ตอนแรก
อ๋อใช้ชีวิตแบบ slow life
คือตอนแรกเนี่ยหาเยอะมากว่าดาราหอยทากความหมายของมันคืออะไร
สโลว์ เออเออคืออะไรนะ
อืม
คือดารา slow life slow life
slow life
เชื่องช้า
ดาราที่แบบ เชื่องช้า
ช่วงช้าเหรอ
เชื่องช้
ใครอ่ะ
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
า
นึกไม่ออกอ่ะ
เออ
ดาราก็
เดี๋ยวดิฉันบอกให้
ใครอ่ะ
ดิฉันบอกให้อุ๊ย
ใครเหรอแต่เห็นแต่ตา
โอ้ไม่เห็นตาเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์เอาไปเราไปข่าวอื่นก่อนเดี๋ยวดิฉัน
ปากกา
เออ
เมาส์ต่อ
ปากกาเขียนเขียน
เขียนเขียนเขียน
เดี๋ยวอ่ะนี่ไงคนนี้เลย
เขียน
อ๋อ
คนนี้ค่ะ
ก็เขาว่าเหรออ๋
คนนี้ค่ะคุณ
อ่านไม่
อ
คะ
ออกอ๋อ
อ่านไม่ออกไปอีก
เออ
โอ้ย
นั่นแหละคนนี้แหละคุณผู้ชมเอาไปตามหากันแล้วกันว่า
คุณผู้ชมด่าบอกว่า
ดาราหอยทากคือใครเขาก็เคลียร์กันไปแล้วเนาะมา
อืม
เออ